สวัสดีค่ะพี่น้องขาเข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้มึงเห็ดอันนี้ คนกินอยู่เด้นี่ฝรั่งเขากินอยู่เห็ดอันนี้ แต่เฮาบ่เคยกินเฮาก็บ่กินเนาะ เฮามาหาเห็ดหมู่ก็เก็บผักป่าอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ เต็มไปเลยเห็ดอันนี้ เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนเก็บผักบุ้ง
เก็บผักบุ้งมานี่ เห็ดบ่มีเนาะ
เออเห็ดบ่มี
นี่มี <laughs> ไม่ครับ นี่มีดอยู่
มีดบ่มีบ่ได้เอามีด
โอ้ย
เดี๋ยวสิบง เห็นบ่
งามคักเนาะ
งามค่ะอวบๆเลย ปัวๆนี่เอาจัก สองสามหยอดดอกมันบ่เอาหลายดอก
เอาเก็บให้โอเด้อ จ้าอยู่พี่
เบิ่ง
คือเอาหญ้าเถอะพี่ยา
กะหักออกก็ได้ก็บ่เป็นปัญหาเด้หายอด
พี่ยาเอาไปเฮ็ดใส่หมูกระทะได้บ่
คิดว่าบ่ได้ดอกน้องกระเทียมเนี่ยแซ่บเฮ็ดหมูกระทะ เพราะว่าอันนี้มันเปรี้ยวเด็กเนาะเด็กน้อยสิไปกินเด้
ที่พี่ยาเพิ่งพาหนูไปเก็บต้นกระเทียมเลยนะ
เออไม่มี
เนาะเราไม่เราจะเราจะไม่เก็บกระเทียมป่านี้เราจะข้ามไปอีกป่าหนึ่ง
ป่านี้จะไปพาไปป่าไหม
ไม่เอานี่ไงนี่เบลอเลยนะ
ไม่เอา
เอาหน่อยไม่ได้
เอารถอยากเอาก็เอารถนะ
เอาเก็บเก็บ
แต่ผักบุ้งมันต้องเอาอยู่ป่านี้แต่
เพราะว่าป่านู้นมันไม่มี
ป่า มี
ก็ต้องเอาย่างลายกันเลยดอก
เอาแล้วเนาะคนในเมียงมันเจ้ามาก
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เก็บ ก็อ้วนก็เรียกเอาที่มันอ้วนๆเลย
เนี่ยอันนี้แล้วมัน
อันนี้ที่เก็บไปหมูในเมืองเลยเพราะว่าเขาบ่มีเนาะ
เออเนาะเขา
เขาอยู่ในป่าเขาก็ต้องเก็บให้หมูในเมือง <laughs> ในเมียง
มามาเอามาเอา
น้ำมันจะแกงได้ขึ้นเอาใหม่นะ
แกงได้อยู่ น้ำเดือดสวย สมจริงกับเกียร์แซ่บ
เออ ก็มันยาวขึ้นมาแล้วไงตัว ในพี่เอาเอาหน้าแหนมนะ
นั่นเลย เอ้ยมันกินนี่
แล้วจะพาไปตรงมันอ้วนๆตันๆอยู่ ธรรมชาติสวยงาม
ตันๆเลย
อ่ะอันนี้ตันๆยังไง ก็แตก ดังเปาะเปาะ
มันไม่นั่งว่า
นี่อย่างนี้หนูชอบ
มันไม่นั่งว่าซื่อๆบ่เนาะ
ว่าอย่าง
เก็บไปให้หมู่หมู่มาก
ว่ามันนั่งบ่มักดิ
บ่ละ นั่งก็บ่มักดอกหมู่ดี แม่นบ่โอ
แต่อยากเก็บเหรอ
อยากเก็บเฉย
นะพี่
นั่งน่ะบ่มักดอกหมู่ดี
อันนี้มันสั้น
ๆแต่หนูหนูชอบเก็บให้
นั่งชอบเสนอ
เสือก
นั่ง บอนั่งชอบเสนอนั่งชอบเก็บขอให้เป็นอย่างอยู่ในป่านั่งสิเก็บเบิด
ก็ให้ได้เก็บมันวะ
แม่น
นี่จ๋าขอถุงหน่อย
ไป ไปเงานู่น
นี่แหละโอ้ยตันตัน มันเที่ยว
แต่เงานั่นเข้าไปน้ำบ่ได้เลย
เขาต่อมาแบบควร นอนนอนลูกไปเลย
มันก็น้อยใหญ่ๆได้หลังเงานั่นเนาะ
แต่ว่ารุ่นแบบเออมากเลย
ยังหนังของการเก็บต้นผักบุ้ง ไหนบอกว่าจะเอาต้นอวบๆทำไมต้น
นี่ไงอ้วนี่ของพี่ยาหยิบให้
เหรอ
หยิบอะไรคะ
โอ้ยโดนด่าได้ป่ะเนี่ย
พี่เขาเรียกมอลลี่ปอน
อะ โอ้ยกระหักแน่
แล้วพี่ยาจะเก็บไปให้ใครงง
เออเขา เตรียมให้เจ้าเด้
พอแล้ว
เก็บโลด
เก็บไปต้อน
เก็บไปต้นพี่น้อง
ใส่วิดีโอให้หน่อย
หาหน่อไม้เนาะขวัญเนาะ
แมน
คือเขาจะหา
หาหน่อไม้ไฟน่ะพี่ยะ
เขาจะหาเขาจะหาหน่อไม้ไฟเนาะ
แมน <laughs> อยากกินเนาะอยากกินหน่อไม้ไฟเนาะ
นี่ไหม อันแข็งๆที่เขาจะใหญ่ๆๆๆกินนะเนาะเขาเป็นเด็กน้อยเห็นไหม
เออ แล้วก็เค็ดแขวเนาะ
เออ
หยาแขวมีขี้ดินจักหน่อยนะเนาะ
เดี๋ยวใหญ่ๆๆๆกิน
เออใหญ่ๆๆแล้วล้างบ่สะอาดมีขี้ดินจักหน่อยเค็ดแขวเนาะว้ายหยาแขว
อืมเอออยู่ก้นๆมันนั่นเนาะ มีกี่คนที่จะกินผักบุ้ง
เออพอแล้ว
เจ้าเจ้าบ่กิน
มองถึงว่าไปเถอะ
โอ้ เอาไปรถเอาไปซื้อไว้ให้ญาติได้กิน
เอาไปเลยเข้าไปในเมืองน่ะมัน
ยังไงก็ให้ดาดาจะบอก
หาไม่ได้เด้ เก็บกระเทียมโตมันนี่ เอาในในก่อนไหม
ก็เข้ามาข้างในเนาะ
มามาเข้ามาเก็บข้างในในหน่อย
เอาแล้วมันไม่เปลี่ยนรองเท้ามาละโอ้โห ใหญ่จริงจัง
ใหญ่แบบใหญ่เวอร์นะ
อืม ใหญ่เกิน ดูดิใหญ่ด้วยยาวด้วย
เออ
อลังการงานสร้าง บอกเลย สวยคนเก็บก็สวย
คนเก็บก็สวย
อืมคนเก็บก็สวยกระเทียมก็สวย
กระเทียมก็สวย อ่ะ ไปยะ
สวัสดีค่ะอย่างสวัสดีค่ะอย่าง
สวัสดีค่ะไปหลายรอบแล้ว
สวัสดีค่ะอย่าง
สวัสดีพี่น้องจ๋าอยู่บ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าอยู่
สุขุสุขคน
พี่น้อง
อย่างนั้นปะ
พี่น้อง พี่น้องจ๋ามาเก็บกระเทียม
พี่น้องจ๋าเหรอ
พี่น้องจ๋ามาเก็บกระเทียม
นี่ถ้าไม่อร่อยไม่เก็บอย่างเงี้ยจะบอกให้
ชอบเหรอ
มันอร่อย ผัดใส่ตับอร่อยอร่อย
อร่อยแล้วมันก็ มันไม่ได้ซื้อด้วยไง <laughs> เรื่องของเรื่องใช่ปะ
เรื่องของเรื่อง
จะเต็มตะกร้านี่เลยเหรอ
เต็ม
โอ้ย
เยอะหรือเปล่าไม่รู้เยอะจริงๆ
ใหญ่มาก ยาวมาก อ่อนๆอวบๆเลยได้เนี่ย
นะเอาเอา
อ่อนๆอวบๆเลยได้พี่น้องจ๋า
อืม นี่
สวยมาก
ตกลง
อืม ไปแป๊บเดียว
นี่ดูดูอันนี้เนี่ย
แป๊บเดียวก็จะเต็มตะกร้าแล้ว
ดูดิ โบโดเดียโดโดมาอย่างเงี้ยเราชอบ
พี่น้องจ๋าดึงเอาอะ
ดึง
พี่น้องจ๋า
ดึงได้ใจ
เก็บดอกกระเทียมพี่น้องจ๋า
พี่ย่าว่าดึงออกมันไอ้ขาวๆนะโบ ไหนลองดูสิ
โอ้ดึงเอามันจะได้อย่างเงี้ย มันจะยาวไง ถ้าดึงอ่ะ หนูก็ดึง แต่มันหลุด
โอ้ย นั่งลงกระดากเปียกความด้วยพี่น้องจ๋า มันอันมันทีกันคักเนาะกระเทียมเนาะมันได้นั่งเวลาเขานั่งลงมันก็เปียก <laughs> นั่งก็นั่งถูกต้นกระเทียมเลย เห็นปะดอกมันซึบลืบอยู่ เอออันนี้ดอกอันนี้มันดึงขึ้นง่ายๆเถีย
เออแล้วกรอบไม่เป็นถุงกรอบ
มันได้อะ เอามาดึงให้หน่อย ถอนมันถอนก้าเลยโอ้
บางกอก็ดึงนะ มันเป็นสายบัวนะ
อืม นะ อืม
นะ จะอ่อนให้ผู้ลังคนเลย
ไปลองก้นใส่เกือบยางรอเขาปลาดอกเมียดาเนาะ
เนี่ยอันเราบอกเลยนะว่าเราสิบ่เปลี่ยน
อืม
เจ้าไปคุ้มเราเปลี่ยนบัดนี้เราเปลี่ยนแผนเราเปลี่ยนแบบหมดในหัวแล้วเราก็เป็นกันแหละ
ปล่อยมันมันไม่เด็ดหนูเด็ดเองขี้เกียจจะไปทะเลาะกันมัน มีเรื่องให้ทะเลาะกันเยอะแยะ
อย่าทะเลาะแหม เราต้องทะเลาะดอกกับผัว
ไม่มีวันชนะหรอกตัวเอง
เฮาบ่ทะเลาะเด้กับผัวเฮาเฮาบ่เถียงเด้
ทะเลาะกับคนหน้ามึนอย่างเงี้ยไม่มีทางชนะหรอกนะพี่ยาเนอะ
บ่เถียงบ่ด่าบ่หยังตีนแดกก็โลดนั่นบ่
เอา
เออพี่น้องจ๋าคือได้งามแต่พี่น้องจ๋า
คุณค่ะ
พี่น้องจ้าได้หลายเด้อพี่น้องจ้า
อยู่นี่
อือหื
ตาดาตาดาตา
แต่เจ้าเสือ
อ
ดา
เป็นยังโอ้เงาเถอะ
ตาดาตาดาตาดาฮะ
เจ้าเงาแท้
มันก็อ่อนอยู่เด้ยาวๆนะ
มันเอา ไม่เอาก็ไม่ได้
มันก็ได้อยู่
มันมาแล้ว
นั่นน่ะมันมาแล้ว
เอาเนาะนี่ป้านี่กับพ่อเราตรงนี้หลายหายพี่น้องจ๋า
มันมาแล้วพี่มันมาแล้วดูดูดิ โอ้ยเห็นตรงนี้จับตรงนู้น <laughs> ไม่รู้จะเอาตรงไหนก่อนขวัญเรา
เยอะมากใช่ไหม
เจ้าพาผัวจะไม่เจ็บได้เชื่อที่หลังเจ้าจะเอิญทุกข่อยมาเด้อ เจ้าหูมองละ
หูจักมองมันเหรอ ใกล้ๆบ้านเราเอง
ขับรถแว่วาบรถผัวกับแม่มาเก็บดอกกระเทียม
ต้องรีบมาเก็บนะโอถ้าโอชอบพ่อดีหน่อยมันก็บานแล้ว
จักหน่อยมันก็
โอ้
แต่ว่าสุดสองขึ้นมากข้างในนะสุดสองพี่อะสุดสองเขาได้เป็นดอกเด้
บาดแล้ว
เดี๋ยวถ้าเกิดมาถ่ายรูปนะน่าจะมันตรงนี้น่าจะสวยนะ เป็นเป็นดง
สวยรอให้มันบานเนาะมันจะสีขาวเต็มป่าเลยเนาะ
อืม รอให้มันบานก่อน
ก็เอาเบิดได้ได้ดอกอันนี้มา
อืม
ดอกก็สั่นแล้วก็เอานะ
ถ้าวัดเราจะเต็มกระตาผลเด้อ
เอาเป็นตะกร้าที่เอื้อย
เจ้าไปแจกผู้ใดโอ่
เนาะ
มาแล้วเอื้อย
ดอกเราจะเต็มกระตาเราจะเอาใบมันอีก
ใช่
ได้แล้วจะเสียมันกินได้อยู่ว่ามันแจก
อืมใกล้สิเต็มกระตาแล้วพี่น้อง
ใบเหรอกินได้
เอาไปหั่นทำ
มันแจกมันกินได้อยู่บ่
แต่บางทีก็อาจจะไม่เอาก็ได้ถ้าได้เยอะเดี๋ยวดูดูไปดูสามีก่อนว่าสามีได้เยอะขนาดไหน
คุยช่ายไง โอ้ยังไงมันก็เต็มอยู่แล้วป้ากระต้าน่ะ
ไม่ตะกร้าผัวนะ มาแล้วตัวสัว
แต่ต้องเอาตะกร้าไม่ต้องมีรถทั้งแย่เดี๋ยวนี้เราขวานไปนี่เนาะ
มาแล้วตัวตัว
ฮะ
ทำไมเขามีรถทั้งแย่ด้วยป่านนี้เนาะ
แมนอยากเมียบ้าน
อย่าเพิ่งใจเย็นมาแล้วเอ่ยมาแล้ว
ทั้งปวดเหี่ยวทั้งดากเปียกทั้ง
มาแล้วเอ่ย
สารพัด
ดอกดอกกระตาแบบนี้เขามีรถทั้งแย่ที่เนาะขวาน
ทั้งเกือบ ทั้งเกือบหัว นี่พี่น้องจ๋าเขามาทั้งนี้พี่น้องจ๋าหลาย
โอ้ยควันแหวกออกมาดิ
พี่น้องจ๋าป้าเราได้ของพี่น้องจ๋า
เพี้ยเพี้ยเก็บเก็บเป็นนามานี่น้ำขันไก่โอนี่
เอาเอาเอา
เก็บเป็นนากันเฮี้ยงนากันมานี่
ก็อยากรู้ว่าไปเก็บอย่างอยู่ข้างหนทางคักค่ะ
เอาเราใส่เกือบรอแล้วขอปลามาได้เนี่ยเราสีดา
วันถ้าประเดี๋ยวย่างไปของคุณเขาเลยนอนนั่นเนาะ
ทำไมมีโยนเลยเนี่ย
มันก็ทั้งป่านี่ละโอ
จุดจบมันอยู่วางนั้นไง
เดี๋ยว
ปกติแล้ว
ปกติเลย
แน่ๆพี่น้องจ๋าในหลายให้
แต่
เมื่อนี่เด็ก็พื้อออกเบิ้งด้วยหรอ
ซักล่าใช่ไหม
นี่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  ว้ายไม่เอาก็ไม่ได้ดูสิเนี่ย
บ้านเฮาเขาก็เก็บหน่อไม้ไฟ
หน่อไม้ไฟคืออะไร
เฮาก็เก็บกระเทียม
หน่อไม้ที่มันไฟไหม้ป่าแล้วมันก็เกิดขึ้นมาไงหน่อไม้อันเล็กๆ
ไปไม่ป่านะหน่อไม้เอ็เล็กๆมันขึ้น
เหรอ
อร่อยนะหนู
ไม่เคยกิน
ต้มสิหัดหัดแน่จักน้อยใหญ่เข้าไป ใหญ่ออกใหญ่ออกแล้วก็มีอัน
สมัยเฮา
มีขี้ดินไส้นั่นหน่อไม้เห็นไหมเสียวฟัน
สมัยเฮา
จริงเหรอ
เออ
มีทรายอะเหรอ
สมัยเฮาเป็นอันสาวๆเป็นอยู่บ้านนอกเขาก็บ่เคยไปไต่กิริตเหรอ
ใช่ ไปอยู่เด้อตอนลงมาอยู่บ้านโน้นสูงน่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็มีการไต่กิริตกัน
ไป ไปใต้กิริดอยู่ไปไปเคยไปอยู่มวนยังไปใต้กิริด
เหรอ
เออสนุกมากเพื่อนเยอะๆสละ
ไต่เขียดแมนแต่ว่าไต่
เพราะว่ามันอันมันห่อนเนาะย่ำไตกิริดเนาะห่อนคนก็สิลงไปอยู่ทงหน้า ไปไต่หอดกับผู้บ่าวเพิ่นเด้อ
งาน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 ความรัก
ไปไต่แมงไปของเบาไปไต่แมนได้จริง
ไปไต่แนวอื่นนั่นวะ
ไปไต่แมนนั่นเออในใดก็ได้ไป หวาน
ฮะ
นั่นที่ปีหนจะได้ไปกับผู้บ่าวมาได้ได้กิริต
อ้าว สมัยซุมื้อนี้เขาก็ไปแต่กับผู้บ่าวนั่นล่ะพี่ย่ามันเป็นสมัยก่อน
นั่นนั่นที่จะได้
ออกเฮียนก็บ่ได้
ได้ออกบ้านไปกับผู้บ่าวมาไต่หัวมาเลยกิริตจะไต่น้ำอื่นไปเลย
ไหนๆก็เพิ่งได้ออกแล้ว
ได้ก็ได้ออกแล้วเด้
โอ้ยขวัญมัน
สมัยโมเยสาวๆมันสิออกได้ออกบ้านได้ปานนั้นเด้
มันก็เก็บเก็บเอาเก็บเอา
โอ้โห มันมัน
เอาเต็มตะกร้าก่อน
ออกบ้านบ่ได้เด้อเด้อสมัยสาวๆอ่ะ
ใช่ไหม หวงใช่ไหม พ่อหวง
มันไม่ได้ห่วงแต่ว่าประเพณีเขาเป็นอย่างนั้นเด้
แต่ก่อนมันประเภทนี้มันเคร่งครัดเนาะ
หนูเนี่ยแหกหนูหนูเนี่ยแหกกฎทุกเรื่อง
ประ ประเพ
แล้วสมสมัยเรามันก็มันก็เริ่มผู้หญิงเริ่มออกบ้านได้แล้วเด้โอสมัยเราเรากับพี่ยาก็ห่างกันตั้งเป็นสิบปีเนาะ
ประเพณีอีสานเขาเป็นอย่างนั้นนี่น้อง
โอ้ยของพี่ยานี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
บ่ได้
ไม่
กางเกงขาสั้นก็บ่ได้
สมัยเรากับพี่ยามันต่างกัน
กางเกงขาสั้นก็บ่ได้ มึงอย่างเดียวคือผ้าสิ้น
เนอะ
เออ เอา
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยได้
โอ้โห
เบิ้งพี่น้องจ้าเอาคลิปนี้ไว้สำนีเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่ยาสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า
ฝาก ฝากฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ถึงหัวอยู่กันบ่ล่ะมื้อนี้
โอ้ยรวยกับผู้ใดรวยเนาะทางนี้กินแหวก็ไปกินต้มมาม่าเด้อ
ทางนี้ก็จะกินต้มใบกระเทียม
ไม่ถูก
เออไม่ถูกว่านอนฝันโอ้ย
ถูกก็ไม่ถูก
สิได้หลายแสนเหมือนในนอนฝันน่ะอืม
ลองลองลองอยู่บ่
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้เงินแสนเริ่มแบ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราเด้
บ่แม่นสิอัน
เอา
เริ่มทะเลาะกันตั้งแต่เงินยังไม่มา
เออ เอาไปเอามาก็หาตังค์ซื้อมาม่ามาต้มนะคะ
บ่แม่นเจ้
ทะเลาะกันตั้งแต่เงินยังไม่มา
ตามอืม
พี่โอโอมินยงร้อยล้านแหมกูสิแบ่งให้ผู้ใดแหน่ว่าซั่น
ไปพี่น้อง คลิปนี้ไว้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ